โอ้น้ำตกเป็นลูกเขียนว่า ICON Siam อ๋อ เขียนว่า ICON Siam ลงมาได้ด้วยทำได้ยังไง
สติ๊กเกอร์
อ๋อสวยสวยนี่สายละรูปสายละ แล้วบางทีก็มีเป็น ลายกระหนกเหมือนกับลายที่ปล่อยน้ำลงมาตรงนี้นี่แหละนะ ICON Siam เนี่ย อะไรก็ไม่รู้ปับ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  ทำรอบเลยอ่ะ นี่ สวยแล้วก็มีแต่ปับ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 รอบ คนที่กำลังถ่ายอยู่นี่ ICON Siam ชั้น6อันนี้ตกแต่งด้วยบ่อน้ำ เห็นไหม โอ้โห สวยมากนะเนี่ย สวยสวยแสงสีสวยมากเลย แล้วดูรอบๆ รอบๆก็สวยมาก